กลยุทธ์การตลาดหนึ่งครับที่ในปีนี้เราควรจะต้องทำก็คือในเรื่องของการทำ CRM คือหลายคนอาจจะคิดว่าแบบเอ้ย CRM มันคืออะไร คือมันย่อมาจากคำว่า Customer Relationship Management ครับ คือโดยหลักการของมันเนี่ยก็คือการสร้างความสัมพันธ์ การมอบประสบการณ์ให้กับลูกค้า ตั้งแต่ที่ลูกค้าเขามีการสอบถามเข้ามา จนถึงเป็นลูกค้าของเรา มีการซื้อมีการใช้บริการครับ ซึ่งโดยปกติครับเราน่าจะคุ้นชินกับการทำ marketing ในรูปแบบของการสร้างโอกาส การหาลูกค้าใหม่ๆ การยิง ads การทำโฆษณาต่างๆ ใช่ไหมครับ แต่ว่าณปัจจุบันนะครับผมคิดว่าหลายธุรกิจกำลังเจอ pain point หนึ่งคือ แน่นอนมันมีการสร้างลูกค้าได้ แต่ว่าลูกค้าใหม่อะครับมันมักจะมีต้นทุนนะในเรื่องของการทำการตลาดเซลล์หรือว่าการ service ต่างๆทำให้เวลาที่เราคำนวณแล้วจริงๆอะครับที่เราขายได้จริงนะแต่ว่ากำไรมันอาจจะเหลือเข้ามาที่ธุรกิจไม่มากนัก เพราะฉะนั้นการทำ CRM อะครับมันเป็นการบริหารความสัมพันธ์ทำให้ลูกค้าเนี่ยลูกค้าใหม่เกิดในเรื่องของความ loyalty มีความภักดีอยู่กับแบรนด์นานที่สุดนะครับพอลูกค้าอยู่นาน เขาก็มีโอกาสที่จะซื้อหรือว่าใช้บริการกับเราเพิ่มมากขึ้น มันก็เลยทำให้ต้นทุนในเรื่องของการสร้างลูกค้าเนี่ยมันถูกลงซึ่งการทำ CRM ครับมันจะเป็นการเพิ่มกำไรให้กับธุรกิจ แต่ว่ามันก็จะมีคำถามต่อว่า แล้วเราควรจะต้องเริ่มต้นยังไง แล้วสามารถทำ CRM เนี่ยมันต่อยอดไปในจุดตรงไหนได้บ้าง คือถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับการทำ CRM นะเจ้าของธุรกิจหรือว่า Marketing เนี่ยจะคิดว่าเดี๋ยวเราต้องทำธุรกิจก่อน มีการสร้างลูกค้าก่อน เดี๋ยวค่อยเอาระบบ CRM เข้ามาใช้ เพราะว่าต้นทุนในเรื่องของการใช้ System ระบบหรือว่าการ Operation ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างสูง แต่ต้องบอกว่าเราต้องเปลี่ยนมุมมองแล้วครับ คือธุรกิจเนี่ยถ้าเราสามารถเก็บ Data นะหรือว่าการทำ CRM ตั้งแต่เริ่มต้น มันจะเป็นประโยชน์สำหรับธุรกิจครับ คือการทำ CRM เนี่ยมันจะมีโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยด้วยกันห้า step ด้วยกัน อย่างแรกเลย คือถ้าเราลูกค้าที่เข้ามาที่ช่องทางของเรา หรือว่าหน้าร้านของเราเนี่ยเข้ามาทักหรือว่าเข้ามาถาม ถ้าเรายังไม่รู้ว่าลูกค้าเขาเอ้ย คนนี้อาจจะมีประวัติในเรื่องของการสั่งซื้อมาแล้วนะแล้วเรากลับเข้าไปนำเสนอในสินค้าซ้ำกับที่เขาเคยซื้อมา มันมีโอกาสที่ทำให้ลูกค้าหายไปครับ คือ step แรกเนี่ยประโยชน์ของการทำ CRM คือเราทำให้ทำให้ตัวธุรกิจหรือว่าตัวแบรนด์ของเราเนี่ยเข้าใจลูกค้าเพิ่มมากขึ้น เขาเรียกว่า customer single view คือเวลาที่เราดูในเรื่องของ Data เวลาที่ลูกค้าเนี่ยเอาเบอร์โทรศัพท์เหมือนแบบยืนยันตัวตนให้กับเราเนี่ยเรารู้ได้ว่าลูกค้าคนนี้เคยซื้ออะไรไปจากเราเคยใช้บริการอะไรหรือว่าสอบถามอะไรเข้ามา มันทำให้ใน step ต่อไปเนี่ยคือในเรื่องของการแบ่ง segmentation คือ step ที่สองคือทำให้เราเข้าใจลูกค้าคนนี้ว่าเฮ้ยลูกค้าคนนี้อาจจะเคยซื้อมาแล้ว ลูกค้าคนนี้อาจจะมีเคยมี pain point ตรงนี้อยู่ทำให้ในเรื่องของการสื่อสารของเรา เวลาที่เราจะส่งข้อมูลออกไปเนี่ย message มันจะไม่เหมือนกับไม่เหมือนกันทุกคนทุกบางคนอาจจะได้ข้อความข้อความหนึ่งอีกอีกคนหนึ่งอาจจะได้ข้อความอีกรูปแบบหนึ่งมันทำให้ในเรื่องของความเข้าใจหรือว่าความพึงพอใจของลูกค้าเนี่ยเพิ่มมากขึ้นก็คือในเรื่องของการทำ segmentation ใน step ที่สามครับคือจะ advance เพิ่มมากขึ้นนะ เวลาที่เราเข้าใจลูกค้าแล้ว มีการแบ่งข้อมูลลูกค้าแล้ว อันดับต่อไปคือในเรื่องของการทำระบบ automation ระบบอัตโนมัตินั่นเองก็คือลูกค้าเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นเลเวล หรือมีการให้ scoring อะครับคือลูกค้าบางคนเนี่ยอาจจะเข้ามาในรูปแบบที่เพียงแค่สนใจแต่ยังไม่พร้อมซื้อ ลูกค้าบางกลุ่มอาจจะพร้อมซื้อแล้ว แต่กำลังในเรื่องของลังเลอะไรบางอย่างอยู่ เช่น อยากได้ราคาเพิ่มเติม อยากได้ในเรื่องของการ offer เพิ่มเติม หรือว่าลูกค้าบางกลุ่มเนี่ยเป็นลูกค้าที่มีการซื้ออย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว เป็นลูกค้าประจำคือการดูแลลูกค้าแต่ละกลุ่มครับที่เราจะมีการ offer หรือว่าการนำเสนอออกไปเนี่ย มันจะตรงกลุ่มตรงกับโจทย์ของลูกค้าเพิ่มมากขึ้น โอกาสที่จะปิดการขายเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้น มันก็เป็นการเพิ่มกำไรให้กับธุรกิจนะ อ่าใน step ที่สี่เนี่ยคือเวลาที่เรามีข้อมูลเข้ามาในธุรกิจเพิ่มมากขึ้น จากที่เมื่อก่อนเนี่ยเราคิดว่าจะตัดสินใจอะไรสักอย่างเนี่ยมันน่าจะเป็นคิดว่าแบบเอ้ยน่าจะใช่นะมาจากประสบการณ์ล้วนๆเลย หรือว่ามาจากการคิดว่าแบบคาดเดาอนาคตไปข้างหน้า แต่ว่าพอเวลาที่เรามี Data นะธุรกิจของเราเนี่ยจะเปลี่ยนมุมมองหรือว่า Marketing ของเราเนี่ยจะเปลี่ยนมุมมองก็คือเป็นในรูปแบบของการทำ Data Driven คือข้อมูลมันไม่หลอกเราครับ ข้อมูลเนี่ยมันเป็นข้อเท็จจริงอยู่แล้ว ถ้าเรามีข้อมูลที่ครบถ้วนแล้วมี Insight นะที่มีการวิเคราะห์ออกมาแล้วเนี่ยการขับเคลื่อนธุรกิจไปข้างหน้าเนี่ยมันจะ ตรงโจทย์แล้วก็แม่นยำเพิ่มมากขึ้น ลดโอกาสในเรื่องของข้อผิดพลาดลงครับ ช่วยทำให้ในเรื่องของการลดต้นทุนเพิ่มรายได้เนี่ยมันแม่นยำเพิ่มมากขึ้น และ step สุดท้ายครับที่ advance ขึ้นไปอีกคือในเรื่องของการทำ personalized marketing คือผมเคยบอกมาแล้วว่าในยุคนี้การทำการตลาดแบบ mass คือคอนเทนต์ตัวเดียว ลูกค้าทุกคนได้เห็นเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์แล้ว เพราะฉะนั้นการทำการตลาดแบบเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มหรือเป็นบุคคลเนี่ยมันจะเข้ามาตอบโจทย์ธุรกิจเพิ่มมากขึ้นรวมถึงการใช้ เอ ไอ เข้ามาทำในเรื่องของระบบที่สามารถคาดการณ์ได้ว่าลูกค้าคนนี้ครับมีโอกาสจะซื้อหรือไม่ซื้อ หรือว่าคาดการณ์ได้ว่าลูกค้าคนนี้มีโอกาสที่จะไปต่อกับเราหรือไม่ เวลาที่เราบริหารจัดการหรือว่าการเข้าไปดูแลเนี่ยมันจะตรงโจทย์ตรงใจเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นการทำ CRM ครับหรือว่า Customer Relationship Management เนี่ย มันเป็นโจทย์สำหรับการทำการตลาดในยุคนี้ คือมันจะมีคำหนึ่งครับ คือการสร้างลูกค้าใหม่เนี่ยมันเป็นการเพิ่มโอกาสให้กับธุรกิจนะ เพิ่มการเติบโต แต่ลูกค้าประจำที่อยู่กับเราเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่เพิ่มกำไรให้กับธุรกิจครับ เพราะฉะนั้นถ้ายุคนี้ เราอยากจะเติบโตพร้อมกับมีกำไรเนี่ย CRM จะเป็นโจทย์เรื่องของการทำการตลาดที่เหมาะสมสำหรับยุคนี้ครับ